ทำไมไม่โหทำไมอ่ะ ดูโห ทำไมเราดู
พี่ ตำรวจมาจริงๆนะพี่โดนปรับเยอะนะ
เออเขาไม่ซีหรอก
อ่าได้ <laughs>
พี่ก็อยากกดเคสดิพี่
ผมว่าแก๊งผม ผมว่าแก๊งพี่คงงงอ่ะพี่ตอดแก๊งพี่คงงงอ่ะอยู่เคสขึ้นอ่ะ
โคโยตีบนรถปิกอัพ
ก็ดูไหว
เข้าไปเอาเพลงก่อน
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยพี่ให้ห้าแสนพี่ให้ห้าแสน
ห้าแสน
เออเอารถพี่เอารถขับรถไปเลย
เอาหนูมาดู
เอ้ยมึงเอ้ยมึงพี่พี่เมื่อกี้ใครพูดอะไรปะเจ๊
เอางี้เดี๋ยวพี่ให้ห้าแสนช่วยหน่อย ห้าแสน
เกลเขาคุยกับเองอะเกลลงมาคุยกับเขาหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวบ้าดู
แกลากเล่นๆให้น้องมาช่วย เขาเล่นเล่นเล่นของเขาละครับเล่นไปเถอะกับเขาอะจริงๆเขาเอ็นดูเราก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมอะไม่ไม่ได้ติดติดใจไม่ไม่ได้โกรธอะไรพี่หลงอยู่แล้วพี่หลงเขาช่วยผมแบบเป็นเอ็มเป็นเอ็ม ช่วยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย ดูดิ
เดี๋ยว
ไอ้ซัมเมอร์เขารักกูอะ
เออ
ไอ้เหี้ยไม่มาช่วยอะไรกูเลย
พี่ไม่เบิกแท็กอ่ะ
มีคนเอาไป
แต่เกลไปได้ด้วยเหรอพี่เกียร์
เรียกมาดิ
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
ไม่แท็กแท็กมาแล้วพี่เติมน้ำมันอยู่พี่
มีใครขับมาปะ
นี่พี่หลงนะเติมน้ำมัน
แท็กอยู่นู่นเติมมัน
เฮ้ยบอกน้องๆมาช่วยกูดิ
เจอแล้วเจอแล้วเจอ
พี่ถ้า
ใครอ่ะ
ถ้าน้องๆผมมาช่วยเป็นไรไหมครับเนี่ย
มันต้องช่วยอยู่แล้วปะเออมันต้องช่วยอยู่
เออได้ไม่เป็นไร
เออ <laughs> มันมันไงมันมันไง
อ๋อได้ครับเขาบอกมันมันไงมันมันไง
ถ้าช่วยได้ก็คือก็คือก็คือจบไงพี่เอาเอาเอาตังค์ให้สองแสนนะ
ได้ครับได้ครับพี่
<laughs>
ก็เหมือนก็เหมือนเอาราคาหัวแหละ
เออราคาหวยตอด
ลุงแล้วถ้าช่วยไม่ได้อ่ะ
เอ้ยมึงรักแชทรวมดิ
พี่มาแล้วนั่นน่ะ
ไอ้โจมาดิโจ
เฮ้ย
โอ้เลือนเต็มระบบไอ้เหี้ยเขาก็เลือนเหมือนกันนี่ว่ะ
เฮ้ยซีเรียสแล้วมาเร็วช่วยช่วยกันหน่อย
เปลี่ยนวอลก่อน
ไอ้หลงกาหายเลยเนี่ยกูจะได้
ขึ้นมา
อะไรอ่ะ
พี่เอ็ดพี่เอ็ด
กูจะซ่อม
เข้าไปเอากล่องกับเพชรหน่อยเดี๋ยวพี่ผมอุ้มศพอยู่
เฮ้ยปล่อยพี่แสนปล่อยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยว
ขอบอลหนึ่งคู่ครับพี่
บอลหนึ่งคู่เหรอเดี๋ยวพี่ดูให้นะทวุฒิพี่โดนเนี่ยพี่โดนดูผม
ลองแก๊งว่าแก๊งพี่มาช่วยหรือเปล่า
ไอ้เซตเซต
อ๋อเขาอยากทดลองแก๊งว่าแก๊งเราจะมาช่วยไอ้ตอนหรือเปล่า
กล่องซ่อมล็อกพลิก
ราคาหัว เอาไอ้ตอนได้ใครช่วยตอนได้เอาไปสองแสน
เช็ดเอาตายเลยอ่ะโชคดีพี่
ล็อกพลิกด้วยมึงไปหยิบล็อกพลิกกันมา
เดวอไก่ทอดตลาดวัด
กูเขาโคตรเข้าใจเลย ดูดิแฟนตัวเองโดนห่อ
เฮ้ยหมอมาพี่
หมอมามึงออกไปยิงล้อดิเร็วๆกูกินข้าวอยู่ไปเฮ้ยไอโจมาทำเหี้ยตรงนี้
ไปด้วยไปด้วย
ล้อขับรถไล่ยิงล้อไล่ยิงล้อเลย
ใครไม่มีตบอ่ะพี่ไปขับรถไล่ยิงล้อเนี่ย
หมอที่หนึ่ง
เพื่อน
ไอ้ไปออกมึงอยากโดนว่ะเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ได้ทำอะไรครับเนี่ยเฮ้ย
มึงมึงกดเสียไม่ได้นี่สีเทาอ่ะไป
โจเป๋าโจโจ
ไปสองคัน
สามสามหนึ่งพี่สามสามหนึ่ง
แทงผู้หญิงทำไมอ่ะ
ไม่ได้แทงพี่
ทำผู้หญิงทำไมครับเรามาทำร้ายผมดีกว่า
แต่ละกัน
เขาจะอุ้มศพพี่โหลเขาจะอุ้มศพพี่โหลเขาจะเขาจะไปชุบเขาจะไปชุบเขาจะไปชุบ
พี่เขาจะเอาไปชุบพี่
แทงเลย
เออผู้หญิงด้วยเหรอเฮ้ยผู้หญิงก็ไม่เป็นหรอ
วุ่นวายการทำงาน
แล้วนั่งแวนเดี๋ยวพี่เปลี่ยนวอลให้แล้วมึงไม่เข้าบอกกู
ช่วยด้วยอ้าว
มึงบอกเขาด้วยถ้ามาวุ่นอีกรอบอาวุธหายมึงบอกเขาด้วย
เฮ้ย อย่าพี่อย่าพี่อย่าจริงอย่า
มันเป็นเป็นกฎอยู่แล้วมึงไปบอกเขา
ตอนไหนมีอะไร
ต้องระวังศพอ่ะดิ
มึงชุบเขาแล้วบอกเขา
ลงไปเช็ค
พี่พี่ถามพี่หลงเลยดิว่านี้ผมต้องเข้าวอลปะ
ไม่ไม่ไม่มึงชุบแล้วบอกเขา
อย่าพี่พี่เกียร์
มีพี่ มีบู เอ็ม เค ทู กับ บู เอ็ม ไนน์
เฮ้ยพี่ผมมีวอลด้วยมี power shot มีทุกอย่างเลย
ให้ผมปล้นไว้ไหมล่ะพี่พวกกล่องซ่อมอ่ะ
ได้ครับได้ได้ฝากไว้ก่อน
โอเคนะ
ไม่เป็นไรผมไหวไม่เป็นไรอย่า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  อย่าผู้หญิงอ่ะ
รักแท้ว่ะ เออเดี๋ยวค่อยคุย
พี่เจมเมื่อกี้เขาจะอุ้มอีกอ่ะ
อ่ะค่อยคุยไม่เป็นไร เตือนแล้วอ่ะบอกเขาแล้วอืมรอดูอีกรอบ
ดื้อไง ดื้อดื้อดื้อเหมือนเหมือนแฟนอะ
เฮ้ยไอแวนมึงไหวไหมเนี่ย
ไอตอสอะไรอะ
ปล่อยให้แกงเขาช่วยไป
สี่เก้าห่อสี่เก้านะ
พี่ลงผมต้องเข้าวอลป่ะพี่
ไม่ยุ่งละค่ะไม่ยุ่งละ
เข็มเข็มเอาวอลหน่อยพี่เปลี่ยนเป็นแวนแล้วเข็ม
อ่าพี่ให้ผมบอกเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ไม่
ชุบชุบ
บอก
ชุบชุบเขาให้หน่อยได้ไหมพี่เกียร์อีกรอบครับ
ไม่คือ
ไม่คนหนึ่งไอ้เปรม
เราเราเราก็มีแก๊งอ่ะไอ้ต้อยก็มีแก๊งอ่ะเรื่องพวกนี้อย่าอย่าทำอย่างนี้
น่าได้ครับพี่เกียร์พี่เกียร์ฝากพี่เกียร์รบกวนชุบให้หน่อยได้ไหมพี่
เอออย่างน้อยพี่ก็รู้ว่าเขารักพี่เว้ย
ใช่
รักผิดเวลาไปหน่อย
จะรู้แล้วจะได้รู้แล้วว่าคนไหนเลียวไม่เลียวแค่นั้นแหละ
ตกตกตก
คนนี้ก็รักคนนี้ก็รักพี่
เอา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 
คนไหนอ่ะเอาดิ
ตกตก
พี่เต้งช่วยด้วยพี่พี่เกต โอ้มึงไม่มากันดีแล้วหมดเลยมาเป็นนี่กัน โดนเขาดิพี่ มันบ้าอะไรกู
ยิงเบรกให้ก่อนเบรกให้ก่อน สองคนด้านหลังคนมารอเล่นตัวนี้
เจอกับปากหลามน้องกูหน่อย ไปพี่เกต
เพื่อน เพื่อนรักกันแค่นี้เหรอวะสามคน
โอ้โห ดูเขาพูดดิเพื่อนรักกันแค่นี้
มีตัวหลุดมีตัวหลุด
ไอ้หลุย
รถมันแรงว่ะพี่
นั่งคนเดียว
เราไกลเพื่อนนะพี่หลง แตกแตก
เรียกเพื่อนมาช่วยเยอะๆดิ
ไม่ไม่
ไอ้หลุยอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ชิวๆอีกสามสิบนาทียังไงตำรวจก็เอามาอยู่แล้ว รอบนี้ตำรวจวิ่งสามร้อยนะครับผมบอกก่อนนะ ไอ้สายฟ้าไอ้สุดอยู่ไหนหลุยช่วยพี่ด้วย
ช่วยอยู่พี่
ลงลงลง
นี่แหละมันทำให้รู้ว่าใครเลียวไม่เลียว
ว้า
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ลากดึงตำรวจเลย ตอนนี้เพื่อนเราอยู่บนสะพานอ่ะ ไม่มึงแทงเสร็จไม่ต้องปล้นนะมึงมึงมึงปล่อยไว้ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวแทงเสร็จไม่ปล้นด้วย พี่ทำเพื่อ
โชว์มาเยอะแล้วต่อไปให้น้องๆโชว์แล้วต่อ
ได้ได้ครับพี่
พี่อยู่ไม่เยอะหรอก น่าจะสามสิบ ไม่ครบไม่ครบ
ได้ครับเฮ้ยเขาบอกว่าเขาอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคนยี่สิบเก้าคนสาม
หมอชิวหมอหมอยิงปืนได้ด้วย
หลุยเล่นขำๆไม่ไม่จก ให้หลุยตายเนี่ย สายฟ้าอยู่ไหนไอ้มันมึงเห็นเพื่อนมึงไหม ใครช่วยกูกูให้เงินแดงสามล้าน กูมีสามล้านกูแบ่งให้ค่าเพลงค่ายาพวกมึงเลยคนล้านหนึ่งอ่ะไปซื้อแบ่งกันคนละห้าแสน ศพต้องเคลื่อนที่ตลอด ผมแค่ไปจกไอ้ปูนที่คอกหมูพี่ห่อผมไปหรอพี่
สารภาพ
ไม่ครับไม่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 ไปจกครับ
อันนี้หลุดแล้วหลุดแล้วหนึ่งไอจอหลุดหลุดอันนี้หลุด
ไม่
หนึ่งแผล
ไม่ใช่ครับหมายถึงแกล้งเฉยๆครับ
ไม่มีไม่มีแกล้ง
มีคนพิมพ์มาว่าและพี่หลงแกบ้าด้วยลองลบพรมแดงเกือบทุกวัน คืออะไรอ่ะพี่ ใช่เหรอ
ใช่ คือพี่คุยกับไอ้ตอสแต่ไม่ได้คุยกับเพื่อนมันคือเล่นกันเข้าใจปะไม่ได้เอาหายไม่ได้เอาหาย
พี่ว่าใครรักที่สุดในแก๊งอะชื่อหนึ่งที่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเลียวไม่เลียวแค่นั้นแหละว่าใครจะมาช่วยบ้างอยากรู้เหมือนกันว่าคนในแก๊งใครเลียวไม่เลียว
แล้วตอสเลียวไหมล่ะ
เลียวแก๊งครับ ได้ครับได้ โดไม่ขึ้นหรอตะขึ้นนะผมว่าขึ้นปกตินะลองไม่รู้นี่ว่าขึ้นไม่ขึ้น
อ๋อเล่นเล่นกันเฉยๆครับเล่นกันเฉยๆใช่ใช่ใช่ แต่อย่าบอกตำรวจนะให้ตำรวจตามนะ
พี่พี่หลงมีคนพิมพ์มาฝากมาบอกว่าเมืองเปิดช้าเพราะใครถ้าไม่ใช่พี่หลงลองรถกับพี่แฝกหมดวันอ่ะ จริงเหรอพี่
จริงจริงจริง
ไม่พี่ตอนมันก็ต้องปรับแก้ไง พี่ให้มันสมดุลไงพี่ชาย
ใช่ใช่ ไปนะเปรม
รู้แล้วว่าใครเลียวไม่เลียวไอ้เหี้ย
แม่งเขียวคนมันเยอะดิมึงไปแลนฟ้าได้ปะ
โอ้โห ถ้ากูโดนจริงกูเอ่อลอยไหมเนี่ย คนดูถ้ากูโดนอย่างนี้จริงกูโดนเอ่อลอยไหม ไอ้สายฟ้าอยู่ไหนวะเนี่ยมันมาช่วยกูยังเนี่ย ฮัลโหลครับอันนี้แคสจากใน training หรือเปล่าครับมาลงที่เมืองหลักเนี่ย
ไม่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 
หยอกครับพี่หยอก
เที่ยงคืนเล่นมาหลังเที่ยงคืนเล่นพวกพี่เปล่าเทนนิ่งอ่ะ
ได้ครับได้ครับพี่ ปิดนานไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียงของตำรวจโคตรดังอะตั้งแต่อุ้มมาพี่ชายตอด
อะไรนะครับ
มากอ่ะหมอตำรวจไม่มีเลยอะเสียงหมอตำรวจ
กล้าไปผ่านบ้านไหมอะครับพี่กล้าผ่านบ้านไหม
ไปอาบน้ำมาลี
ไปอาบน้ำมารีอะไร
บ้านเราเจอแก๊งพี่คือไม่ใช่แล้วนะถ้าเคสขึ้นแล้วแก๊งพี่ยังอยู่บ้านนี้ไม่ใช่แล้วนะ
กดเคสตลอดเลยแหละ
อย่าลืมใส่หน้ากากกันด้วยนะ
อุ้ยผ่านบ้านเลยเหรอครับตำรวจเยอะนะผมบอกก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สายฟ้าไปเล่นไปไปไปแฟมแล้วเหรอครับคนดูหรือว่าไง
แลนฟ้าแลนฟ้าแลนเขียวคนมันเยอะ แลนมินหนอเออแลนมินก็ได้นะเล่นแถวสเตเดียมอ่ะ
มันรู้ไหมว่าพี่มันโดนห่อเนี่ย ไหวไม่เห็นดินได้ยินเสียงตำรวจสักคันนี่อ่ะ โคตรรักกูเลยอ่ะ เดี๋ยวเขายังเดี๋ยวดู ดูว่าใครรักตรงนี้ก็ดีแหละ ตัวมึงมี จี พี เอส ไหมเนี่ยไม่เห็นมีคนในแก๊งเลยมีครับ มีคนบอกว่า
อ๋อไม่มีเลยว่ะตำรวจไม่มาเลยว่ะ
มีคนบอกว่าในตัวมึงมี จี พี เอส ไหมเนี่ยไม่เห็นมีคนในแก๊งมาเลยเหมือนเขาไล่ทันน่ะ
มาอยู่ไอ้ที่ช็อตหน้าบ้านไง มาทั้งสามคันสองสามสี่คนน่ะ
โอ้โห นี่แหละมันจะได้รู้รู้ด้วยครับว่าใครเลียวไม่เลียว
แก๊งมีกี่คนนะพี่ตอนแก๊งพี่อะ สี่สิบปะ สี่สิบมา
สามหกครับสามหกสามสี่ครับ
สามสิบหกมาสี่คนอ่ะเดี๋ยวพี่ คนเขารัก
เจอตำรวจแล้วกูเจอตำรวจแล้วกูเจอตำรวจแล้ว แต่น่าจะหลุด
โค้งเดียวเลยเหรอพี่พี่พี่ตำรวจโค้งเดียวเลย